สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Home Theater Thailand On Air นะครับ
On Air
กับผมบิ๊กบูมครับ
ผมชานมครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวนะฮะชุดลำโพงใหม่ล่าสุดนะครับจาก KEF มีชื่อเรียกว่า KEF Q Series ชุดลำโพงซีรีส์ประจำปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งใครที่ติดตามลำโพงของ KEF มาคงจะทราบดีว่า KEF Q Series เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างช้านานนะครับ จากรุ่นแรกนะฮะที่กำเนิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ จนมาถึงรุ่นปีนี้นะครับ สองพันสิบเจ็ด เป็นเจเนอเรชันที่ แปด แล้วนะครับสำหรับลำโพง Q Series นี้นะฮะ ซึ่งในชุดนี้นะครับ ประกอบด้วยลำโพง หก รุ่นด้วยกันนะฮะ เริ่มต้นที่รุ่นอะไรครับ
อ่าลำดับแรกนะครับก็พูดถึงลำโพงตั้งพื้นนะครับสำหรับตั้งพื้น Q Series รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่น ได้แก่ คิว เก้าห้าศูนย์ คิว เจ็ดห้าศูนย์ และ คิว ห้าห้าศูนย์ นะครับ
แล้วถัดมานะครับ เป็นลำโพงวางหิ้งนะฮะ มี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกนะครับ คิว สามห้าศูนย์ นะฮะ และรุ่นต่อไปนะครับ คิว หนึ่งห้าศูนย์ ครับ
และสุดท้ายนะครับสำหรับลำโพง center มี หนึ่ง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น คิว หกห้าศูนย์ ซี นั่นเองนะครับ แต่สำหรับรุ่นที่เรานำมารีวิวในครั้งนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยลำโพงคู่หน้าเป็นแบบตั้งพื้นรุ่น คิว เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ
ครับ
ลำโพง center คิว หกห้าศูนย์ ซี
อืม
แล้วก็ลำโพง surround คิว สามห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ
ก็คือมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะ ไม่มีซับวูเฟอร์นะครับ
อืม
ก่อนอื่นนะครับ มาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าในแต่ละรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นที่คู่หน้าเลยนะครับ นั่นคือ KEF คิว เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ รุ่นนี้นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับคุณชานมครับ
อ่ะก็ คิว เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็อย่างที่เรียนไปในตอนต้นนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นลำดับที่สองของลำโพงตั้งพื้นที่มีทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ
อืม
ในส่วนของจุดเด่นเลย ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่มีเฉพาะกับลำโพงของ KEF นะครับ ก็คือตัวขับเสียงที่เรียกว่า Uni-Q นั่นเองนะครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะ พูดถึง KEF นะฮะ ก็ต้องพูดถึงดอกลำโพง Uni-Q นะครับ ซึ่งดอกลำโพง Uni-Q เนี่ย หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ ว่าการทำงานของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะ คุณชานมช่วยอธิบายทีนะครับ
สำหรับหลักการของ Uni-Q นะครับ ก็จะเป็นการนำ tweeter หรือตัวขับเสียงแหลมนะครับ ไปไว้อยู่ในใจกลางของ อ่า mid-range หรือก็คือตัวขับเสียงกลางนั่นเองนะครับ
อืม
สำหรับเหตุผลที่ อ่า ทาง KEF ออกแบบลักษณะนี้นะครับ ก็เพราะว่าจะให้ได้แหล่งกำเนิดเสียงที่มาจากจุดกำเนิดเดียวกันนั่นเองนะครับ
ครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนปากคนเรานะครับ ที่ว่ามีปากเดียวนะฮะ เสียงพูดมาจากเสียงเดียว ไม่ได้แยกมาเป็นเสียงแหลมนะฮะ หรือว่าเสียงกลางนั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของการตอบสนองความถี่ก็จะได้ความกลมกลืนมากกว่านะครับ
อืม ซึ่งในปีนี้นะฮะ Uni-Q แน่นอนว่าเป็นรุ่นใหม่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับ ความแตกต่างของดอกลำโพง Uni-Q ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
อ่ะเริ่มกันที่จุดแรกก่อนนะครับ สำหรับโครงสร้างของ Uni-Q รุ่นใหม่ก็คืออ่าลักษณะขอบ surround ที่เป็นจีบนะครับ
ครับ
สำหรับชื่อเรียกเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกว่า
C-Flex นะฮะ ซึ่งขอบดอกลำโพง C-Flex นี้นะครับ มีวัสดุหลักนะครับเป็นยาง ได้รับการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง และเบาบางมากกว่าเดิมนะครับ จากรุ่นก่อนหน้าเนี่ยที่มีความแข็งและหนา
เหตุผลที่ทำเช่นนี้นะครับ เพราะว่าตัวกรวยเนี่ยก็จะได้ขยับเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับในส่วนของ tweeter หรือตัวขับเสียงแหลมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะใช้วัสดุอลูมิเนียม แล้วก็โครงสร้างที่เราเห็นเป็นแฉกๆด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่เรียกว่า
Tangerine Waveguide นะครับ
อ่าซึ่งหน้าที่เนี่ยก็ไว้สำหรับควบคุมมุมกระจายเสียง ขณะเดียวกันก็ป้องกันตัวโดมไม่ให้ได้รับการกระทบกระแทกครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ tweeter ทางด้านหลังเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Damp Tweeter Loading Tube เจ้า Damp นี้นะครับจะมีหน้าที่ในการลด Resonance นะครับทางด้านหลังดอกลำโพง tweeter จากเดิมเนี่ยที่เป็นรูปทรงกระบอกนะครับได้เปลี่ยนเป็นรูปทรงแบบลิ่มเพื่อให้สลายเสียงได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ
ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไดอะแฟรมของตัววูฟเฟอร์นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียม
อืม ครับ
แล้วก็ที่เห็นเป็นโครงสร้างขีดๆโดยรอบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเพิ่มความแกร่งนะครับสามารถทนกำลังขับได้สูงขึ้นนั่นเองนะฮะ
อืม ในส่วนของลำโพงตั้งพื้นนะครับ คิว เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย นอกจากดอกลำโพง Uni-Q ที่เป็นจุดเด่นแล้วนะครับ ก็ยังมีดอกลำโพงย่านเสียงต่ำนะครับ ที่ประกอบด้วยดอกลำโพง แอล เอฟ นะฮะ ที่เป็นดอกลำโพงย่านเสียงต่ำ และดอกลำโพง เอ บี อาร์ หรือที่เรียกว่า Auxiliary Bass Radiator นะครับ การทำงานของสองดอกลำโพงนี้เป็นอย่างไรครับคุณชานม
ในส่วนของ ตัวขับเสียงที่ทำหน้าที่สร้างเสียงความถี่ต่ำโดยตรงเนี่ยก็จะคือดอกลำโพง แอล เอฟ นะครับ ตัววัสดุตัวไดอะแฟรมเนี่ยจะผลิตจากอลูมิเนียม ทั้งนี้สำหรับลำโพงตั้งพื้นในรุ่น Q Series ใหม่นี้จะได้รับการออกแบบในส่วนของตัวตู้เป็นแบบกึ่งตู้ปิดกล่าวคือจะไม่มีท่อเบสเหมือนลำโพงตู้เปิดนะฮะแต่ว่าจะใช้วิธีการจูนแรงดันภายในตัวตู้ลำโพงด้วยดอกลำโพงที่เรียกว่า
ครับ
เอ บี อาร์ สำหรับดอกลำโพง เอ บี อาร์ นะครับจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับดอกลำโพงย่านความถี่ต่ำโดยทั่วไปก็จริง แต่ว่าจะไม่มีแม่เหล็กนะฮะ
อืม
การทำงานเนี่ยจะขยับขับเคลื่อนตัวควบคู่ไปกับดอกลำโพงหลักที่ทำหน้าที่สร้างเสียงความถี่ต่ำโดยเฉพาะครับ
ครับ และภายในดอกลำโพง แอล เอฟ ซึ่งได้รับการปรับเปลี่ยนนะครับ จากเดิมที่เป็นผ้า ได้เปลี่ยนมาเป็นยาง เพื่อช่วยพยุงดอกลำโพงให้ชักเข้าออกในแนวดิ่งนะครับ ไม่ขยับเขยื้อน ได้ความแม่นยำและมั่นคงมากยิ่งขึ้น
ทั้งนี้สำหรับวูฟเฟอร์หรือดอกลำโพงย่านความถี่ต่ำของ Q Series รุ่นนี้เนี่ยจะใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียม พร้อมๆกับการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง surround ให้มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น เพื่อให้ตัวโคนสามารถขยับได้ลึกมากยิ่งขึ้นอ่ะและสุดท้ายขาดไม่ได้สำหรับลำโพงตั้งพื้นนะครับ ก็คือโครงสร้างขารับด้านล่างนะฮะต้องถือว่ารุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาได้มั่นคงมากทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ โดย spike ของรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะฮะ ยังมีทั้งแบบเลื่อยแหลมนะครับ แล้วก็แบบแป้นยางให้เลือกใช้งานอีกด้วย
ถัดมาในส่วนของลำโพง center คิว หกห้าศูนย์ ซี นะครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยการออกแบบเนี่ยมีความใกล้เคียงกับลำโพงคู่หน้าที่เป็นลำโพงตั้งพื้นมาก ขนาดตัวตู้ก็เลยจะดูใหญ่โตตามไปด้วยนั่นเอง
โดยหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ด้วยน้ำหนักที่มากถึง สิบสามจุดหก กิโลกรัม แนะนำว่าควรจัดวางบนชั้นวางที่มีความแข็งแรง และรองรับต่อการติดตั้ง หรือจะให้ดีที่สุดควรติดตั้งบน stand สำหรับลำโพง center โดยเฉพาะครับ
โดยในส่วนของตัวตู้ลำโพงจะเป็นแบบกึ่งตู้ปิด
อืม
มีการใช้งานดอกลำโพง Uni-Q ควบคู่กับดอกลำโพง แอล เอฟ และ เอ บี อาร์
เหตุผลที่ให้ดอกลำโพง Uni-Q เอ บี อาร์ และ แอล เอฟ นะครับ อยู่ในตู้ลำโพง center นี้ก็เพราะว่าเสียงพูดของคนเราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เสียงกลางเพียงย่านเดียว ยังมีเสียงย่านแหลมนะครับ แล้วก็เสียงย่านต่ำเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะครับ เอามาเสริมกันให้สมดุลเสียงที่เป็นธรรมชาติที่สุดนั่นเอง และสุดท้ายของชุดนี้นะครับลำโพงวางหิ้งรุ่น คิว สามห้าศูนย์ นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับได้รับการเปลี่ยนแปลงจากเดิมค่อนข้างมากเลย จากเดิมที่ท่อคลายเสียงอยู่ทางด้านหน้า ได้ถูกย้ายไปไว้ทางด้านหลัง และดอกลำโพง Uni-Q จากเดิมที่เคยอยู่ด้านบน มาไว้ตรงกึ่งกลางด้านหน้าครับ
ซึ่งโครงสร้างลักษณะนี้นะครับ ท่านใดที่เป็นแฟน KEF เนี่ยก็จะเห็นว่ามันใกล้เคียงกับรุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี หรือ แอล เอสห้าสิบ
อืม
นั่นเอง
โดยสื่อชั้นนำระดับโลกอย่าง What Hi-Fi การันตีให้ถึง ห้า ดาวเลยครับ
ซึ่งลำโพงทั้ง สาม รุ่นที่กล่าวมานี้ ในส่วนของจุดเชื่อมต่อสายลำโพงด้านหลัง เป็นแบบ single wire ชุบทอง ให้การยึดล็อกที่แน่นหนา
ทำความรู้จักกับ KEF Q Series ชุดนี้ไปพอสมควรแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาทดสอบนะครับ มีทั้งภาพยนตร์ เพลง และเกม จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Go! Move faster! We need to reach them before they get to the border!
จากการทดสอบด้วยภาพยนตร์เรื่อง Logan นะครับ ฉากการต่อสู้ในช่วงท้าย ระหว่างตัวเอก Logan ที่กำลังขู่คำรามพร้อมปะทะไปก็ให้เสียงหนักแน่นถ่ายทอดได้สมจริงดุดันนะครับ หรือแม้แต่การฟังเพลงนะครับจากจอห์นเมเยอร์ที่มีจุดเด่นที่เสียงกีตาร์อันอ่อนหวานประสานกับเสียงร้องที่นุ่มนวลก็เข้ากันได้อย่างดี และปิดท้ายด้วยเกม Star Wars Battlefront สอง โดยในเกมนี้สามารถให้ระบบเสียงรอบทิศทางแบบ ห้าจุดหนึ่ง Channel เมื่อจับคู่เข้ากับ KEF Q Series ชุดนี้ สามารถเติมเต็มอรรถรสในการเล่น ให้เสียงโอบล้อมสมจริงราวกับอยู่ในเกมเลยทีเดียวครับ
ต้องถือว่าลำโพง KEF Q Series ใหม่รุ่นนี้นะครับ ยังคงเอกลักษณ์ตามสไตล์ลำโพงอังกฤษ ที่ให้ความนุ่มนวลอ่อนหวาน ในขณะเดียวกันก็ยังให้ความหนักแน่น ดุดัน สามารถตอบสนองทั้งการรับชมภาพยนตร์และฟังเพลงได้อย่างดีเยี่ยมครับ
โดยราคาของเซตนี้นะครับ ประกอบด้วยลำโพงตั้งพื้นรุ่น คิว เจ็ดห้าศูนย์ อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลำโพง center รุ่น คิว หกห้าศูนย์ ซี อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และปิดท้ายด้วยลำโพงวางหิ้งนะครับ รุ่น คิว สามห้าศูนย์ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
สำหรับท่านใดที่สนใจ KEF Q Series เซตนี้นะครับ สามารถไปรับชมและรับฟังคุณภาพเสียงได้ตามร้านตัวแทนจำหน่าย หรือที่โชว์รูม soundrepublic สายใต้ใหม่ ตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ
สามารถอ่านรีวิวฉบับเต็มของ KEF Q Series ได้ที่เว็บไซต์ hometheaterthailand dot com ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ
สำหรับครั้งนี้ผมชานมและคุณบิ๊กบูม ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ